25 พฤศจิกายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ จากการที่เรามาสังเกตดูตามใบทุเรียนในฤดูหนาวอย่างนี้ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เราเห็นลักษณะใบทุเรียนเป็นแบบนี้ครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ ลักษณะใบทุเรียนเป็นลักษณะคล้ายๆกับขุยสีขาวๆอย่างนี้ มันทำให้เราสงสัยว่ามันมีไรแดงมาหรือไม่หลังจากที่ลมพัดมา 2-3 วันเนี่ย วิธีการที่เราจะทำการพิสูจน์ดูว่าในใบทุเรียนของเรานี้มีไรแดงหรือไม่เราจะใช้กระดาษ A4 นี้นะครับ มารอง แล้วเราก็จะทำการเคาะเคาะหานะครับ ตรงนี้เราสงสัยเหมือนกันเราก็ทำการเคาะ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 ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นแล้วเรามาสังเกตดูที่ใบที่กระดาษนะครับ ปรากฏว่าที่กระดาษนี้ไม่มีตัวใดๆนะครับ หล่นลงมาที่เห็นเป็นจุดนี้ไม่ใช่ตัวไรแดงนะครับ เป็นจุดของคราบของใบหล่นลงมา ถ้าหากว่ามีไรแดงนะครับ ถ้าหากว่ามีไรแดงเกาะตามใบของทุเรียนเหล่านี้นะครับ เราก็ใช้วิธีการเคาะหาตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะกิ่งอื่นๆอีกเช่นกันนะครับเอาล่ะครับ เมื่อเราเคาะเสร็จแล้วเราก็เอามาดู ปรากฏว่านะครับ เมื่อดูชัดๆแล้วมันก็ไม่มีร่องรอยของตัวไรแดงที่มาไต่อยู่ตามนี้ทำให้เราอุ่นใจขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่าต้นทุเรียนของเราเหล่านี้มันยังไม่มีตัวไรแดงนะครับ แต่เราก็ไม่ไว้ใจนะครับ ในช่วงฤดูหนาวที่มีลมพัดมาต่อเนื่อง 2-3 วันเนี่ยไรแดงที่อยู่ตามธรรมชาติตามป่าเนี่ยเขาจะปลิวมาตามลมแล้วเขาก็จะมาเกาะตามใบทุเรียนใบแก่ๆเหล่านี้ ซึ่งไรแดงนั้นเขาจะเกาะกินเฉพาะใบที่เป็นใบแก่ ถ้าหากว่าเขากินตามใบแก่ไปนานๆแล้วใบแก่ๆเหล่านี้จะมีลักษณะเป็นขุยสีขาวๆเขาจะดูดกินน้ำเลี้ยงตามใบแก่ๆเหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ด้านในนั้นทรงพุ่มนั้น ถ้าหากว่าเขาเกาะกินไปนานๆแล้วมันจะเป็นขุยสีขาวๆจะทำให้ใบเหล่านี้ประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสง หรือการสร้างเม็ดคลอโรฟิลล์นั้นเขาจะลดลงนะครับ เราจะต้องหมั่นสำรวจบ่อยๆ ถ้าหากว่าเราทำการเคาะดูแล้วมีมาปรากฏอยู่ตามกระดาษของเรา2ตัว3ตัวนี่ให้เราเริ่มทำการพ่นเลยนะครับ ปัจจัยที่จะพ่นป้องกันไรแดงนั้น ถ้าหากว่าเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็มีมากมายเราไปที่ร้านเกษตรเขาก็จะจัดให้ แต่ในกรณีที่เราไม่ใช้ปัจจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผมก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะครับพ่นเป็นประจำสม่ำเสมอ ซึ่งก็ช่วยได้ ถ้าหากว่ามีตัวไรแดงมาเกาะตามนี้เขากำลังวางไข่หรือแตกตัวอ่อนออกมาพ่นน้ำส้มควันไม้ใส่ให้ทั่วเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะเป็นการช่วยได้ ที่สวนของเรานี่เราก็ขยันพ่นเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะต้นที่กำลังแก่ๆแบบนี้นะครับเนี่ยใบแก่ๆอย่างนี้เราทำการพ่นเลย หรือ ถ้าหากว่าเราอยากชัวร์ๆมั่นใจนะครับ เราก็มาเคาะดู ถ้าไม่มีก็อุ่นใจแต่ก็ไม่ควรประมาท <laughs> เราควรพ่นไว้ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ